สวัสดีครับวันนี้นะครับมอนโรขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อาณาจักรมอนโรวันนี้เรามีอะไรพิเศษและเรามีอะไรมาแนะนําแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปเจอสินค้าไฮไลท์ขอแนะนำาชกับมอนโลและจะมีอะไรใหม่ตามมาเลยครับตามมาที่โชว์อยู่นี่นะครับที่เห็นอยู่คือโชกับมอนโรโชกปรับระดับอัปเกรดของเราผมอยู่กับตัวโชกั p มอนโ o รุ่น MR t e c h 2ของตตว O E s p e c t r ั m นะครับที่เป็นเทคโนโลยีพิเศษเฉพาะสำหรับรถยุโรปไม่ว่าจะเป็น BMW, Mercedes-Benz, Volvo หรือ Audi นะครับตัวนี้ช็อกอัพสามารถตอบโจทย์รถยุโรปได้เลยด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยี MR t e c h 2 ที่มีสปริงหรือขดลวดอยู่ในโช๊คอัพปรับระดับในการขับขี่ของคุณให้รู้สึกความนุ่มสบายอันดับที่2เรามาดูตัวนี้กันเป็นรุ่น o อ e s p ส c ป r ต m เหมือนกันแต่เรามีตัว Impact Control v a l v วหรือ ICV v a l วาที่อยู่เป็นชุดวาลด้านล่างเพื่อตอบสนองในการขับขี่เวลาคุณเจอเนินทำให้รถของคุณยังทรงตัวได้ดีแม้เจอผิวขรุขะหรือถนนเป็นหลุมเป็นบ่อหรือการเข้าโค้งกระทันหัน ไอซีวีวาทำได้และทําให้รถคุณปลอดภัยครับอ่อีกตัวหนึ่งตัวที่พิเศษมากนะครับคือมอนโรรุ่นลีเฟกโกสโลแกนที่ว่าช้างมาทับยังรับไหวเพราะว่าถ้าดูจากร,รูปรักนี่นะครับในความสวยงามของตัวกระบอกสีทองสวยสง่ามากนะครับและกระบอก ที่ใหญ่ถึง50.8ม mm, มตรรวมถึงแกนโชคที่ใหญ่ถึง18มมตรนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าโชคตัวนี้สามารถตอบรับการใช้งานที่แบบอึดทนและหนักได้นะครับรวมถึงคนที่มีบรรทุกบ้างนะครับโชครุ่นรีเฟกโกของตัวม o n โดสามารถตอบโจทย์ได้ดีเลยครับผมนะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้คืออาณาจักรของมอนโร แบคตั้มผมมีโชว์รุ่นใหม่ด้วยนะเราอ่ะมีอะไรใหม่ Honda b r v Honda CRV Gen 4และ Gen 5 Toyota CHR Toyota Sienna Nissan Urban E25 และ E26 Nissan Navara NP300 Mitsubishi Xpander แล้วรุ่นสุดท้ายรุ่นอะไรนะรวมถึง Suzuki s w i t c h ด้วยรีเฟกโกก็มีครับโอ้โหไม่ยอมน้อยหน้ารีเฟกโกก็มีรุ่นใหม่เหรอมีรุ่นอะไรอ่ะ ใหม่ที่สานาว่า NP 300เช่นกันสุดยอดมากกดไลค์ให้เลยจริงๆทั้ง2รุ่นและก็มาถึงสินค้าพิเศษไฮไลท์ของเราคือโชคอัพไฟฟ้าที่มอนโรเป็นนวัตรกรรมใหม่เข้ามาเลยหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นขั้นตอนการผลิตโชคอัพไฟฟ้ามอนโรที่นี่เดี๋ยวจะพาไปชมแบบเอกล v e 4, ถึงขั้นตอนการผลิตโชคไฟฟ้าเป็นยังไงตามผมมาเลยครับ นี่คือโชคไฟฟ้าที่มาจากโรงงานที่เราดูกันเมื่อกี้แบบสดสดร้อน้เลยอุ้ย <c oughs> <c oughs> ร้อนจริงมากนะครับสวยงามมากแล้วก็โชคไฟฟ้าแตกต่างจากโชคมาตรฐานยังไงหลายท่านอาจจะสงสัยนะครับคือจริงๆแล้วโชคไฟฟ้าจะมี ECU ควบคุมอยู่มันสามารถปรับได้เองตามการขับขี่ของคนที่ขับรถเลยแค่กดปุ่มที่ตรงพวงมาลัยนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตหรือแบบคอ,อร์ตสบายๆโชคไฟฟ้ามอนโรปรับได้และโชคไฟฟ้า w 2 0 7ตัวนี้เป็นแพสติดรถด้วยนะครับสุดยอดมากสวยงามแล้วเลยค่ะคุณสมบัติเทคโนโลยีเพียบ ผมก็ตัวนี้คือโช๊คไฟฟ้าสินค้าไฮไลท์ของเรานั่นเองนะครับและสุดท้ายนะครับถ้าใครอยากรู้ในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมสามารถดูได้ที่ monroe.thailand ของเราและอยากจะฝากถึงการเปลี่ยนโชคในครั้งต่อไปถ้าคุณอยากมีประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือนระดับและความปลอดภัยสูงสุดอย่าลืมโช๊คมอนโรโชคปรับระดับอัปเกรดของเราครับ